บ้าง
ค่ะก็โอเคค่ะก็จะมีในเรื่องของ Only Amy
ค่ะ
นะคะก็ตอนนี้ก็แบบเหมือนตะเวนออกบูธต่างๆอยู่นะคะเราก็จะได้ไปในแบบหลากหลายที่ ก็พยายามจะมีเมนูเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เวลาเราไปไหนแต่ละที่เราก็จะได้แบบ ถามลูกค้าว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราจะได้มาปรับปรุงได้แล้วก็จะมีเรื่องของมีอีกบูธหนึ่งก็คือโอชา
อืม
ก็ จริงๆก็จะเป็นของคุณซีแต่เราก็คือมาช่วยดูแลด้วยก็จะออกบูธคู่กันไปด้วยเลย
เรียกว่าไปได้ดีทั้งคู่เลยไหมคะหรือว่าไปได้ดีเกินคาดอะไรอย่างงี้
ก็ไปด้วยกันได้ค่ะก็อย่างที่เวลาเราไปออกบูธปุ๊บเราก็เชียร์ขนมตัวเองเสร็จปุ๊บเราก็ให้กินชาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะเพราะว่าเวลาเราไปในที่ต่างๆแบบอย่างชาอย่างงี้เราก็จะมีให้ชิม
อืม
บางคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ทานอะไรเงี้ยการที่เราได้ไปในที่ต่างๆก็จะมีให้ชิมเพราะว่ามันมี3รสชาติ
อืม
อย่างงานในวงการก็ทำด้วยธุรกิจก็ทำด้วยแบ่งเวลายังไงคะพี่
ก็ ตอนนี้ก็เหมือนแบบเราก็ถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่ คือมันดีตรงที่ถ้าเรายังไม่มีหน้าร้านมันก็ไม่ได้เป็นประจำมากอย่างออกบูธต่างๆเราก็จะดูคิวว่าโอเคเราไปได้วันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในแรงในการผลิตเราก็จะทำตามแบบเรารับออเดอร์เพราะฉะนั้นเราก็รับเท่าที่เราไหว แต่ว่าในอนาคตก็จริงๆก็อยากจะมีร้านเหมือนกันแต่ก็อาจจะดูเรื่องสถานที่เรื่องเวลาด้วย ก็อยากจะให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อน
เพราะทำธุรกิจเยอะหรือเปล่ามันทำให้เรารับละครแบบน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยมี่
ถ้ามีหน้าร้าน
ก็จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้ไม่อยากรับละคร หลายๆเรื่องมากเพราะว่าแบบละครมันกินเวลาไปมากแล้วถ้าทีละเรื่องเนี่ยมันก็จะกำลังดีเราก็จะมีเวลาดูแลเรื่องธุรกิจด้วยอะไรด้วยเพราะว่าเวลาพอเราเริ่มปุ๊บแล้วถ้าสมมติว่าไม่มีเวลาเราก็จะปล่อยให้คนอื่นดูมันก็จะแบบไม่ค่อยโอเคเราก็เลยแบบอยากจะมาดูตลอดเพราะว่าทุกวันนี้ก็มันมีสินค้าที่เลือกได้เยอะมากมี
อืม
ออกมาตลอดเวลาเราก็เลยอยากจะมาดูของตัวเองให้ดี
แต่ถ้ามีหน้าร้านก็ไม่คิดจะเฟดตัวออกจากวงการ
ไม่ค่ะไม่ก็หน้าร้านจริงๆก็ตั้งใจอยากจะมีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเรื่องตอนนี้ก็ยังสนุกกับการตระเวนออกบูธต่างๆแล้วก็เหมือนเก็บเกี่ยวข้อมูลเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนหน้าร้านก็ เดี๋ยว
มันเป็นหนึ่งในเหตุผล
งานเยอะ
มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ไม่เป็นนักแสดงอิสระไหมคะที่จะได้ control เวลาตัวเองได้มากกว่าตอนนี้สังกัด
ก็จริงๆก็เหมือนเดิมนะคะเพราะว่ากับการที่เราอยู่ที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ มันก็ละครเราก็มีสิทธิ์ที่จะดูบทดูอะไรได้ด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกมาเป็นนักแสดงอิสระก็ยังดูบริหารเวลาตัวเองอยู่เหมือนเดิม
ตอนนี้ limit ในการรับละครหรือรับงานหนึ่งปีละกี่เรื่องอะไรยังไงคะ
จริงๆก็อยากถ่ายคือปีหนึ่งไม่ได้กำหนดว่ากี่เรื่องแต่ว่าดูว่าระยะเวลาในการถ่ายทำมันนานไหมอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากจะถ่ายทีละเรื่อง เพราะว่าพอถ่ายเรื่องนึงแล้วก็ไอ้เวลาในอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้แบบมีเวลาให้ตัวเองด้วย มีเวลาให้ครอบครัวด้วยแล้วก็ได้แบบได้ดูแลแบบธุรกิจด้วย
ทั้งงานและละครเยอะเลยไม่มีเวลาปั๊มเบบีด้วยหรือเปล่า
เบบีนี่พักไว้อยู่ เพราะว่าเหมือนก็ยัง เหมือนแบบสนุกกับการทำงานกันอยู่ต่างคนต่างทำงานคุณซีเองก็ยุ่งในเรื่องของการทำงานก็อาจจะแบบยังไม่พร้อมที่จะมีลูกแล้วก็ยังสร้างบ้านสร้างอะไรอย่างนี้อยู่ก็แบบทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่อยากมี
เพื่อนก็นำหน้าไปเยอะแล้ว
ค่ะ ไปกันหมดแล้ว <laughs> ก็ ยังค่ะอาจจะแบบแล้วก็ความคิดมันเหมือนกันทั้งคู่พี่ซีเขาก็ยังไม่อยากมีเหมือนกัน
อืมกลัววันที่อยากมีมันจะสายไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีแอบคิดบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคือถ้าถามตอนนี้ก็ยังไม่อยากมีแต่ก็กลัวว่าแบบ จะแก่ไปไหมแบบมีแต่คนบอกว่าระวังนะพออยากมีแล้วก็แบบว่าจะมีไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะมีการมีคุยไว้เรื่องการฝากไข่
อืม
อาจจะฝากไว้แต่ว่าจริงๆก็ถ้าตั้งใจจะมีก็อาจจะแบบอีก2 ปีอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่นานมาก
อืมเพื่อน พี่ๆเพื่อนๆเขาไม่บิ้วกันแบบเฮ้ยมันดีอย่างนั้นดีอย่างงี้เออ
บิวตลอดบิวตลอด
เออ
แบบมันมีความสุขมากมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในแบบ
เออๆๆ
ก็ยัง happy กับการทำงานกันอยู่ แล้วก็คุณซีอาจจะเป็นเพราะว่าแบบความคิดมันเหมือนกัน
อืม
ก็คือแบบก็ยังแบบ happy กับการที่อยู่กันสองคน
อืม
แปลว่ามีไปปรึกษาคุณหมอไว้บ้างแล้ว
จริงๆมีไปตรวจ
ยังไม่ได้ไปแค่คุยกันไว้คุยกันเองสองคนว่าแบบจะเริ่มไหมจากที่แบบตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ได้คุยอะไรกันเลย ตอนนี้ก็แบบอาจจะแบบมีเริ่มการคุยกับหมอเริ่ม เรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยแต่ว่าคือยังไม่ปล่อยหรือว่ายังไม่ได้บอกยังไม่อยากมีอะค่ะ
อืม